บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮามินิมาร์ทตอนอารมณ์ร้าย
โอ้ยเดี๋ยวเช็คสต็อกของขาดอีกเยอะเลยเนี่ย
โอ๊ยนี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้รีบมาเนี่ยรู้ไหมว่าฉันทำงานสายโอ๊ย
แล้วป่านนี้พนักงานไม่มาอีก
โง่จริงๆเลยนะเราเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะครับที่รักคือพี่เองก็มาส่งช้าเนี่ยกว่าเมื่อวานก็แค่นิดเดียวเองนะครับ
นิดเดียวอะไรล่ะนี่ถ้าสมมติว่าใครรู้เข้านี่ฉันก็โดนหักเงินอีกเข้าใจไหมฮะ เฮ้ย
นี่ใจเย็นๆเถอะ
อุ้ย สวัสดีค่ะผู้จัดการ
นี่ ใจเย็นๆสิหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันและกันเข้าใจหรือเปล่า
จากนาที
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องหักเงินหนูใช่ไหม
ที่เธอ
ใครบอกไม่หัก
บอกลา
สายก็สาย
นี่อีเตี้ยเห็นไหมว่าฉันเนี่ยโดนหักเงินเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะเตี้ย เฮ้ย
โอ้โห
แกนะ
นี่ถ่ายหนังเรื่องอะไรกันน่ะ
ตายนะ
จากนาที
นี่ร้องอีกยังร้องอีกยังร้องอีก ฮะยังร้องอะไรอีก
ดูอะไรอ่ะ
นี่รู้ไหมว่าฉันทำงานสายเลยเห็นไหมเห็นไหมฮะ
นี่ใจเย็นๆเถอะลังเบนนะเป็นแฟนกันน่ะรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันสิครับ
จากนาที
นะ
ที่เธอ
มึงก็สมควรโดนแล้วแหละ เนาะกูเป็น
นี่
บอกลา
แฟนก็ไม่เอาหรอกรำคาญ
น่ารำคาญมากเลยค่ะแล้วหนูจะให้อภัยได้ยังไงคะ
จากฉันไป จากนาท
จริงเปล่า
จริงีค่ะ
ที่เธอ บอกลาจาก
ไป ไปไปออกไปไป
จะไปไหนก็ไปเลย
ไม่ให้เธอไป
ร้องทำไมเนี่ย
ถึงเสียอะไรแค่ไหนก็ช่าง
โอ้ยไปไป
ฉันจะจำ
นี่ เบน
อะไรคะ
จะพาแฟนมาบอกฉันหน่อย ฉันกับแอปไม่ทันเนี่ยรู้เปล่า
แอปก็อะไรโอ้โห นี่ เจ๊รูปร่างขนาดนี้นะหนูว่าเจ๊เนี่ยน่าจะ
อะไร
ทำงานอาชีพเกี่ยวกับเป็นทหารดีไหมถือปืนอะถือปืนยิงปับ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 อย่างเงี้ย
อย่ามาปากดีเลยเธอ ที่หลังอ่ะเป็นแฟนกันอ่ะรู้จักอารมณ์อร่วยให้อภัยซึ่งกันและกันสิคะ
ไม่ได้เลยค่ะเจ๊
เอางี้ดีกว่าเธออย่างงุนงิดเธออย่าโวยวายคนเราต้องมีสติเข้าใจไหมคะเอาอย่างนี้เธออย่าอารมณ์ร้ายเดี๋ยวเจ๊ฝากร้านก่อนเดี๋ยวเจ๊มา
ค่ะ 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 ได้ค่ะตามนั้นแหละเจ๊ได้จ้ะ
ดูแลร้านดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเจ๊ไปก่อน
จ้ะ แล้วแต่เจ๊
สวัสดีครับ
ว้าย
อะไรเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย
ครับ
รับอะไรดีคะ
อ๋อไม่ได้มารับอะไรครับมาซื้อของครับ
อ่ะจะซื้ออะไรดีคะ
ซื้ออะไรก็ได้ครับโตแล้ว
เรื่องไหมคะ
อ๋อเรื่องของข้าวแช่นะครับ
ใช่ค่ะเรื่อง
ผมไม่กินข้าวแช่ชอบกินข้าวต้ม
อ๋อเขาชอบกินข้าวต้มเหรอคะ
ครับผม
กลับไปเล่นที่บ้านเลยไป
เอ้ยนี่เป็นพนักงานตีหัวลูกค้าได้เนี่ย
จะมาซื้อของก็มาซื้อของนะอย่ามากวน ทีนได้ไหม
อ๋อกวนวัยรุ่นกวนทีนอย่างเงี้ยแหละอ๋อครับผมผมจะอายนี่
ใช่
ผมจะมาซื้อไอ้
ซื้ออะไรคะ
มีน้ำยาปรับผ้านุ่มไหม
น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอคะตรงนั้นเลยค่ะไปเอาได้เลย
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ไม่
นี่ก็ตรงนี้ไงก็เอาสิ
อ๋อครับผม
น่ารำคาญที่สุดเลย
รำคาญยังไงฮะอ๋อรำคาญก็อย่างนี้นะครับตุ้งตัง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 อย่างนี้ฮะรำคาญใช่ป่ะ
นี่ ไปเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ไปไหนก็ไป
เฮ้ยนี่เป็นมาตีหัวลูกค้าได้ไงบ้าเปล่า
ก็คุณเนี่ยอะไรก็ไม่รู้พูดจาไม่รู้เรื่อง
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรผมเอาเรื่องของก่อนนะครับ
เลือกก่อนเลยค่ะแล้วรีบ้จ่ายตังค์เลยนะคะ
โอ โอ้นมนี่ยายเหนื่อยนะ
ทำไมอะคะ
นี่อะไรตาซอยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แน่
อะไรเนี่ย
ทำอะไรของแกเนี่ย
นี่มาตีหัวฉันได้ยังไง
อะไร
นี่คือการปล้นเฮ้ย
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ไปหมดของเขิงเนี่ยพังกระจุยกระจายทั่วร้านแล้วใครจะเก็บ ฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
น่ากลัวมาก
ทำไมอีกทำไมอีก
อย่าพี่เอ้าอย่าทำอะไรผมอย่า
แล้วนี่
เฮ้ย
พี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่าให้มันตายนะเดี๋ยวเลือดมันไหลเต็มร้านไปหมดเลยแล้วใครจะถูล่ะ
ได้
อย่าให้มันตาย ดีมาก
พี่อย่าทำอะไรผมเลยครับผมมีลูกมีเมียครับพี่
แล้วเนี่ยถามจริงเหรอนะถือปืนมาเยอะขนาดนี้เอามาทำอะไรเหรอ อะ
นี่ฉันมาปล้น
หยุด นี่คือการปล้นเอาปืนออกมาจากตัวให้หมดปลดจากเร็วนี้
อย่าทำเลยผมเลยครับพี่ผมมี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ไหม
โอ้
ยังทีวีอยู่
โอ้ยโอ้รับเชิญมากูไม่เคยมีใครเล่นอย่างเงี้ยกูเลยเนี่ย
บอกว่าหยุด หยุด ปลดปืนออกมาตั้ง เอาปืนออกมา
เอาออกมาที่ฉันมาปล้นนะเนี่ย
ซื้อของฉันก่อนเลยนะแล้วค่อยปล้นเพราะตอนนี้ฉันยังขายของไม่ได้เลย
โอ้ ก็ฉัน นี่ก็ยังปล้นไม่ได้เลย โอ้ย
ทำไมถึงปล้นไม่ได้
ก็ดึงไม่ถามเลยเอา
ว้าย
ไอ้
ไม่ต้องปล้นแล้วซื้อของฉันก่อนเลยค่อยปล้นเพราะตอนนี้ฉันยังขายของอะไรไม่ได้เลยนะ
โอ้
เดี๋ยวนี้เร็วๆก่อนที่จะปล้นเนี่ย
มีน้ำยาล้างปืนไหม
ไปซื้อที่อื่นเลย
โอ้ยปล้นไม่ได้ด้วย